คุณกำลังฟัง The Editor Podcast
สวัสดีครับอาจารย์เอ
ครับอาจารย์บี
หัวร้อนไหมครับอาจารย์ช่วงนี้
กินยาแก้ไข้เอา แก้ร้อน
ระงับหัวร้อน
ก็เวลาเป็นไข้ในอดีตเขาทำไงล่ะ
ทำไงอาจารย์
เอาผ้าชุบน้ำโปะหน้าผากไม่มีเงินไปซื้อยาพารา
อ๋อ
ใช่ไหม วันนี้ใครหัวร้อนที่สุดในโลก
ลุงพล
นายชัยพลวิภาแห่งบ้านกกอก
ตุกวันนกกกอก
เออร้อนเรื่องอะไร
ไม่รู้ช่วงนี้ผีออกผีเข้าเพี้ยนเพี้ยนนะผมว่า
อาละวาดแสนข่าวอ่ะ
วันนี้อาละวาดสำนักข่าวช่องอะไรนะช่องอมรินทร์
เฮ้ยเขาตามนี่อมรินทร์เขาตามเรื่องนี้นี่
ตามมาตลอด
ใช่ไหมมีอมรินทร์กับไทยรัฐอ่ะ
ใช่อมรินทร์ไทยรัฐวัน
แล้วก็
ตามลุงพลมาตลอด
มีทำนั่นด้วยภาพจำลองสามมิติแอนิเมตได้นู่นนี่
เอาเป็นว่าสื่อเหล่านี้ ช่วยลุงพล
ช่วยเรื่องอะไรอ่ะช่วยทำให้ดังอ่ะเด็ก
ช่วยไอ้ทัไทยทำให้ดัง
<laughs>
แล้วก็ช่วงนั้นก็โอดครวญร้องไห้ร้องห่ม
อ่าโกนหง
ถึงความอยุติธรรม
โกนหงโกนหัว
หาว่าตัวเองเป็นฆาตกร
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่มาวันนี้รู้สึกลุงพลผมว่าเพี้ยนไปนัก
มันเกิดความกดดันมาก
กดดันอะไรกัน
คือแกก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วนะอย่างวันแรกที่มีเรื่องแกก็โกนหัวนะ
ครับ
แล้วก็แกก็บอกว่าเครียดก็ต้องล้างซวยด้วยวิธีการโกนหัวอะไรเงี้ยคือแกเป็นคนเซนซิทีฟกับเรื่องอะไรที่เข้ามากดดันตัวแกมาก
ครับ
แต่ไม่เป็นไรนี่ก็กดดันไปเห็นได้รถมาคันหนึ่งไหมอ่ะ
ได้มาหลายอย่าง
แล้วเราไล่ฟังนิดสิฮะในทางสื่อสารมวลชนดิจิตอลเนี่ยโลกสมัยนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
ครับ ลุงพลรายได้ของลุงพลใช่ไหมฮะ
คือในอดีตเมื่อก่อนใช่ไหมฮะเราก็เช่ารายการวิทยุเช่าเครื่องวิทยุ
ครับ ครับ
ก็วิ่งไปหาทหารเขา
แล้วก็ขอสปอนเซอร์
แล้วก็ขอ ได้รายการมาเอาตังค์จ่ายค่าเช่าเขาแล้วเราก็หาสปอนเซอร์แล้วก็เราก็เนี่ยยุคโบราณก็หากินเงี้ย
ครับ ยุคนี้ไม่ใช่ละอาจารย์เอ
ยุคนี้เป็นยังไง
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า ad เขาเรียกว่า ad network
อืม
ad network มันมาจากแพลตฟอร์ม
ครับ
อยู่ใน YouTube อยู่ใน Facebook อยู่ใน Blockdit
อืม
อย่างเงี้ยแล้วมันมายังไง
เออ
มันก็มีระบบหนึ่งที่เรียกว่าระบบจัดการ
อืม
advertising เนี่ยระบบจัดการซึ่งทั้ง3แพลตฟอร์มนี่มีหมด
ครับ อืม
อย่างน้ำสิงอยากจะซื้อโฆษณา
อืม ครับ
และอยากไปหากลุ่มเป้าหมายอายุ
อืม
18 ถึง 30 ผู้ชายต่างจังหวัด
อืม อืม
ไอ้แพลตฟอร์มเนี่ยมันมีข้อมูลอย่างนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เพราะมันเก็บข้อมูลหมดใครเป็น user มันอายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดไหน
เพราะตอนเรา register ดิใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อเรากดสั่งซื้อ ad เข้าไปเนี่ย
อืม
ยิงตรงเข้าไปหา
อืม
กลุ่ม target กลุ่มนั้นเลยเนี่ย
อืม
มันถึงได้ผลตอบรับที่ดี
โอ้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 
มันจึงเป็นที่มาว่าอย่างลุงพลเนี่ย ลุงพลหันมาร้องเพลงใหม่
อืม
ไปเกาะจินตลา
อืม
สร้างมีนักข่าวสร้างกระแสข่าว
อืม โอ้คุณอย่าไปใจเกาะนี้ขึ้นมาจากคำว่า
เอา
cross ใช่ไหมที่เป็นตัว X อ่ะทุกวันนี้
คอส
ถ้าเกิดว่าทุกแบรนด์ไหนมาร่วมกันก็ cross กัน
กัน
ไขว้กันเกาะกันเกาะเกี่ยวกันอ๋อ
ไขว้กันเนี่ย เพจวิวยิ่งสูงเงินยิ่งได้
อะไรวิวยิ่งอีกสักที
วิวยิ่งสูง
อืม
เงินยิ่งมาก
เพลงอ่ะถ้ามีคนมาดูเยอะ
ใช่ ยิ่งได้เงินเยอะ
เพราะเขาแทรกโฆษณาไปเหรอ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วหนึ่งคลิปนี่ไม่ได้แทรกชิ้นเดียวนะอาจารย์เอ
เออ
5 ชิ้นก็แทรกได้
เอ้าแล้วเราฟังเพลงอยู่เพลงก็กระตุกก็ดิ
ก็ยินดี
อ้าวอ๋อเหรอ
อาจารย์เอชอบไหมไม่ชอบ
ผมชอบเพลงตายทั้งเป็นของพี่แจ้ <laughs> ตายทั้งเป็นเนี่ยแล้วก็ไม่มีอะไรแทรกเลยแล้วก็กดดอกจันอะไรเนี่ยเออ
ถ้าไม่มีอะไรแทรก อาจารย์เอต้องไปเป็น member ในแพลตฟอร์มนั้นแบบขั้นพรีเมียม
ใช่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 จ่ายตังค์ให้เขาไปเออ
แต่ต้องให้เขา
เออ
แต่คนส่วนใหญ่ก็ ยอมฟังฟรีไหมอ่ะ
เมื่อพี่ผมยังงงเลยดอกจัน492222หายไปไหน
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ผมยังกดฟังจากทางนั้นอยู่เลยอ่ะ
ครับเนี่ยไอ้อย่างลุงพลเนี่ยที่ไปเนี่ยเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ไปเฝ้าไปถ่ายแล้วทำคอนเทนต์
ไปเฝ้าแก เฮ้ยไอ้เฝ้าเฉยๆนี่มันเหมือนครั้งหนึ่งทรูเขาเอาหมีแพนด้ามาแล้วเอากล้องไปจับอ่ะ
ครับ
มาดูชีวิตความเป็นอยู่นะ
โอ้ถ้าตอนนั้นมี AdWords แรงๆนะรวย
เหรอเพราะอันนี้ก็คือลักษณะเดียวกันใช่ไหมไปติดตามเฝ้าดูชีวิตแก
เมื่อเดียวกัน ใช่
แล้วใครมาดูฮะ
นักข่าว
ไม่ผู้ที่เป็น end user ที่บริโภค
อ๋อ อย่าลืมว่าเรื่องลุงพลเนี่ยเป็นกระแสของสังคม
คอนเทนต์นี้ อืมอืม
คนดูลุงพลเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงวันนี้ก่อนจะถึงวันนี้นะ
ฮะ
ช่วงต้นเนี่ย
อืม
แทบจะบอกได้ว่าทั้งประเทศและแทบทุกอายุ
พอก็ลุ้นอยู่ใช่ไหม
ใครฆ่าน้องชมพู่
เออ
จนวันหนึ่งมันเริ่มเพี้ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันสร้างศิลปินแล้วมันเป็นเน็ตไอดอลขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
ทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มหายไป กลุ่มคนเมือง
อืม
ไม่ติดตามแล้วกลุ่มนักวิชาการไม่สนใจแล้ว
อืม อืม
แต่อย่าลืมว่ากลุ่มแมสเนี่ย
ที่เขาดูมาตั้งแต่แรกอะนะ
ยังดูอยู่
อืม
แล้วมันมีจำนวนหลายล้านคน
ที่เรียกว่าบ้านๆอ่ะ
บ้านๆอ่ะก็ยังดูแกอยู่
อ่า อืม
ต่อให้มีกระแสดราม่ายังไงก็ยังดูเพราะอะไรดูเพราะความดราม่าไง
เอ๊ะแล้วในสถานการณ์อย่างเงี้ยครับผลิตภัณฑ์อะไรที่เหมาะแก่การนำมาโฆษณา
โอ้ย นี่ไงอาจารย์ น้ำดื่มก็ใช่ อุปกรณ์ทางการเกษตรก็ใช่
เออจริงจริงสังคมเกษตรกรรมบ้านเรา
โอ้โหยาฆ่าหญ้าปุ๋ย
อืม
เครื่องเชื่อมลวดเหล็กอะไรเงี้ยทั้งนั้น
อืม อืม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  เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับยูทูบเบอร์มีกี่เจ้า
วันนี้แหละครับวันนี้มันมียูทูบเบอร์ด้วยแล้วก็มีสื่อหลักอีกหลายช่อง
แล้วก็มีคนที่อย่างเช่นหมอปลากับ อุ๊บวิริยะ
อุบวิริยะ
อุ๊บวิริยะนี่เมื่อก่อนช่างกลนะ
ทางกลก็
แล้วตอนหลังแก
วันนั้นท้าชกเขาอยู่
<laughs> แล้วแกเข้าไปหาลุงพลเองเหรอตอนนั้นน่ะ
ใช่
เพื่อที่จะ organize ว่าหน้าตาดีน่าจะทำงานบันเทิง
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้ทำไม วงแตกอ่ะ
มันต้องวงแตกเพราะเรื่องผลประโยชน์
มันมีข่าวลับด้วยหรือเปล่า
ว่า
ว่าลุงพลจะโดนสอยหรือเปล่า คืออยู่ๆคนมันจะวงแตกเนี่ยนะ
โดน
มันต้อง คืองี้นะอันนี้เล่าให้ฟังว่าไม่เกี่ยวข้องกับลุงพลนะอันนี้พูดแล้วตัดตอนว่า
ครับ
อย่างในเวลาเรามีคดีแชร์ลูกโซ่อะ
ครับ
ซึ่งโด่งดังมามากในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ แชร์ลูกโซ่ในที่นี้ก็คือ เอ้ยลงทุนกับผมไหม ละ100,000แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณจะได้ดอกประมาณ10,000อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เอาเงินแสนเนี่ยใช่ไหมมาแบ่ง10,000แล้วก็คืนคุณก็ดีใจใช่ไหม
ครับ
ว่าได้จริงใช่ไหมแต่ว่า <coughs> อีก900,000ผมก็เก็บอะไรเงี้ย
อืม
ไอ้แชร์ลูกโซ่อย่างเงี้ยครับเวลาไปชักชวนคนนะ
ครับ
มันผิด
ครับ
เพราะว่ารู้ว่ามันโกงกันแล้วไปชวนเนี่ยนะ
อืม
วิธีแก้เขาทำไงไหม
ครับตัดตอน
เขาจะกระโดดเหยงออกมาเลยคนชวนเขาบอกเปล่าเขาเนี่ยเป็นผู้เสียหาย
ครับ อืม
ก็คือเขาก็ไปโดนอีต้นทางหลอกมาอีกทีนึง
ครับ ครับ
เขาจะชิ่งออกรูนี้กันไง
อืมก็เรื่องมันบริจาคนะ
เราก็เลย เอ้ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้บอกว่าทุกคนกระโดดหนีใช่ไหม
แน่นอน มันแน่นอนอยู่แล้ว
ว่าจะมีต้นทางซวยแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผลประโยชน์ที่ว่าสมมติว่าได้รถมาคันหนึ่งเนี่ยคือไงอ่ะคืออาศัยความดังของแก
แน่นอนครับ
มาโฆษณารถแล้วก็ให้ผลตอบแทนไปรถไป
ครับ เป็นรถไป
แล้วยูทูบเบอร์ได้อะไรฮะในเรื่องนี้
ยูทูบเบอร์คนอื่นเหรอครับ
ครับที่มาทำเฝ้าชีวิตเนี่ย
ก็แรกด้วย subscribe เรื่องเพจวิวของตัวเอง
อ๋อ
อย่าลืมว่าเม็ดเงินไม่ได้โตที่ลุงพลคนเดียว
อืมอืมอืม
ผมเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งผมไปติดตามลุงพลคนก็ดูผม
อืม
เงินมันก็เกิดขึ้นกับผมโดยผมไม่ต้องแบ่งลุงพล
ดังนั้นยูทูบเบอร์นี่ก็คล้ายกับเจ้าของช่อง
ถูกต้องครับ
นะแล้วก็มี อย่างอมรินทร์ที่ไปซวยโดนเรื่องหัวร้อนวันเนี้ย
เอาสวยมาก จริงๆนักข่าวคนนี้ของอมรินทร์เนี่ยนะครับเขาตามลุงพลตั้งแต่แรกและมีความสนิทชิดเชื้อและคุ้นเคยกับลุงพลเป็นอย่างดี
อืม อ่า
ไม่ใช่ว่าเป็นนักข่าวหน้าใหม่ไปนะ
อืม
แต่แปลกที่ลุงพลอยู่ๆหัวร้อน
อาจจะ คือสัญชาตญาณเป็นนักข่าวเนี่ยคุณก็อยู่ในวงการก่อนมาเป็นอาจารย์เนี่ย
ครับ
คุณก็ทราบใช่ไหมเขาจะได้อะไรที่ไวกว่าประชาชนก่อนเสมอ
เอาแน่นอน
ใช่ไหม
กินเขาไว
นั้นหรือว่าเขาได้ข้อมูลอะไรมาแบบทำให้เขามีปฏิกิริยา
คือผมก็ฟังจากพี่หนุ่มกรรชัยนะบ้านอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอาจารย์เอเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ไม่รู้สึกว่าได้กลิ่นแปลกๆเหมือนกัน
อ๋อ
ว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยกลิ่นตุ
เฮ้ย
เหมือนรู้อะไรบางอย่าง เอาเถอะนะอาจารย์เอ
เออ
ถ้าหวยออกมาอย่างที่ผมคิดและพี่หนุ่มกรรชัยคิด
อืม อืม
สหบาทาแน่นอน
เดี๋ยวดีใจเย็น คุณไม่คิดมั้งเหรอว่ายูทูบเบอร์มันอะไรไปติดตามกันมากเนี่ยคุณไม่คิดว่ามันเป็นสายตำรวจมั้งเหรอ
เอาแน่นอน ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะ
เออถ้าเป็นผมเนี่ย
ตำรวจไม่โง่นะตำรวจไทยฉลาดจะตาย
ถ้าผิวเผินผมทำแบบคดีตามไม่ได้เลยอะไรแต่ผมอยากจะมีข้อมูลในเชิงอาชญาวิทยาหรือพฤติกรรมของคนที่ผมสงสัยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม สมมติว่ามียูทูบเบอร์สัก7 คนเนี่ยหนึ่งในนั้นมันเป็น สายตำรวจบอกว่า
น่าคิดน่าคิดมากจังนี้
ใช่ไหมอันนี้ลุงเขากลัวอะไรลุงเขากลัวโดนยัดข้อหาเฉย ใช่ไหมเขาก็เลยกรีดร้องตรงนี้เปล่า
ครับ
เพราะมันก็ไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีอะไร
คือ ลุงพลเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี่กลาง
เฮ้ยคนมีตัง
เอาเนี่ย มีใครเจ้าที่กรมป่าไม้ไปตรวจสอบแกเรื่องไม้ตะเคียนเนี่ย
อ่า
ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
อ่า
นี่ก็กลางใส่เขา
อ้าวก็มีตังค์อ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยตังที่ได้มาจากใดเล่า
อ้าวคุณยินดีให้ผม
ฮะ
ว่าคุณยินดีให้มาแล้วก็ขาดกันแล้วก็เป็นของผมแล้วดีเงินนะ
แล้วมาวันนี้เองลุงพลมาทำกิริยา โทษนะ ต่ำแบบนี้กับสื่อมวลชน
ก็ลุงเขาชาวบ้านเขาไปวางแผนไม่รู้เรื่องอะไรใครสื่อไม่สื่อ
โม ไม่หรอก
คนเขาคนตรงๆมาก็ซัดกันเลย
ไม่ตรงมั้งก่อนนั้นนี้ยกมือไหว้ท่วมหัว
เอาเหรอ
ขอบคุณสื่อมวลชน
เฮ้ยก่อน
ที่ช่วยสร้างความจริงให้กระจ่าง
แล้วก่อนหน้านี้แกเป็นใครทำมาหากินอะไร
ก็เป็นชาวบ้านธรรมดาก็เดิมทีเนี่ยเป็นนักร้อง
ก่อนที่แกจะถึง เห็นเขามีถ่ายรูปมาหน้าตา
กับ เป็นนักร้องวงดนตรีนี่แหละแล้วก็ไม่ได้เป็น เลิกแล้วก็มาทำไร่ทำสวน
ประสบการณ์ในชีวิตคนเนี่ย บางทีมันบ่งบอกอะไรบางอย่าง
ครับ
ใช่ไหมแล้วในกรณีนี้ที่ไปกลางไปอะไรเนี่ยแกผ่านอาจจะผ่านอะไรมาเยอะ ใช่ไหม
รู้เยอะ
รู้เยอะละตอนนี้ ป่าไม้จะมาทำอะไร คือถ้าแกมีสตังค์เยอะเนี่ย ผมกลัวแกเหมือนใครไหม เหมือนสารศาสตร์
อ๋อ
นะเนี่ยที่คุณ เคยพูดไว้ว่ามันเหมือนซากปลาวาฬนะมันมีคนมา
ครับ
ใช่ไหม อันนี้อยู่ๆแล้วคุณมีเงินปลิวมาอย่างง่ายเลยใช่ไหม ทำต้นตะเคียนต้นมะค่าอะไรคุณก็แล้วแต่
พญานาคเลื้อยเยอะไปหมด
ใช่ไหม มีรายได้จากตรงนั้นตรงนี้เข้ามาก็แล้วแต่แกก็อาจจะระแวดระวังจนกระทั่งไกลกลางออกมาก็ได้มั้ง
ไม่หรือความจริง แกไม่ได้เปลี่ยนไป หรือแกเป็นอย่างนี้
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ไม่รู้เราพูดไปก็อาจจะไม่เป็นธรรมนะแต่ว่า แกอยากจะชี้แจงอะไร The Editor คงยินดีมั้งถ้าเกิดแกอยากจะ แชร์ข้อมูลฝั่งแกบ้าง
ผมยินดีที่จะเดินไปคุยกับลุงพลนะ
เออ
แต่ก่อนที่จะเดินไปคุยเนี่ยอยากจะถามลุงพลสักนิดหนึ่งว่าวันนี้ลุงพลเดินบนเส้นทางที่ลูกหาบไม่มีแล้ว
ถอนนี่หมดแล้วนี่
ถอนหมดทุกคน
หมอปลาทนาย
ลุงพลจะเดินยังไงที่เรียกลุงเนี่ยเพราะแก่กว่าพ่อ แก่กว่าพ่อคนอื่นนะไม่ใช่พ่อผม
สมัยนี้ลุงเนี่ยมัน
ก็เลยเรียกลุงดูน่ารักดี
มันไม่ใช่คำหยาบ
แต่ไม่ได้เขาโลถือบริการส่วนตัว แต่จะเรียกเพราะเป็นชื่อที่ติดเทรน จะเดินยังไง แล้วลุงพลเองเนี่ยอย่าลืมนะ ผมจะเปรียบเทียบกับทักษิณนิดหนึ่ง เกิดและตายด้วยคนคนเดียวกัน
เอ้ย คุณนี่การเมืองสามารถปรากฏได้ทุกที่นะ
อ้าวทักษิณเกิดเพราะจำลองก็ตายเพราะจำลองเช่นกัน ลุงพลนี่เกิดเพราะสื่อมวลชนแต่แม่ก็ตายเพราะสื่อมวลชนเช่นกัน
นี่ลุงพลได้ยิน editor เขาไหม ฝากป้าแตนไปบอกเด้อระวัง
ใช่คุณอย่าลืมว่าคุณ มีกิน มีใช้
มีคนมาทำบ้านให้
มีคนมาทำบ้านให้เนี่ยเพราะ สื่อมวลชนเขาไปประโคมข่าวคุณ แล้ววันนี้ทำ ผมไม่ได้บอกว่าสื่อมวลชนดีเด่นไปจากไหนนะอาจารย์ เพียงแต่ว่าสื่อมวลชนเขามีกล้อง มีไมค์มีปากมากกว่าลุงพล
ก็เมื่อกี้ที่ดูในคลิปอะใช่ไหมผมมาทำหน้าที่อย่าทำร้ายผมแหม
อาจารย์จะฟังใครอ่ะอาจารย์เชื่อใครเชื่อนักข่าวแน่นอนเพราะนักภาพเห็นอยู่ว่านักข่าวถูกกระทำ เพราะฉะนั้นจบแล้ว
แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ไม่รู้
ยาวๆเนี่ยไหมไม่เห็น
ไม่เห็นก็เลือกบางช่วงบางตอน
ตัดตอนมาตอนที่มีเรื่องใช่ไหม
นั่นน่ะสิ เห็นแล้ว เหนื่อยใจ
แทนใครอ่ะ
แทนคนไทย ที่ต้องมาเสพข่าวอะไรแบบนี้ อาจารย์เชื่อไหมครับ ผมไม่ได้มาสนใจข่าวลุงพลมานานมากนะ
จนกระทั่ง
วันเนี้ย เพราะผมเหลืออด
กับ
การที่คนไทย ไปสนใจ เรื่องราวที่มันไร้สาระอย่างนี้
จนกระทั่งเป็นที่มาของการทำร้ายสื่อมวลชนอย่างคุณ
ใช่
เข้าข้างสื่อด้วยกันเองป่าเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้เข้าข้างสื่อด้วยกันเองเลยอาจารย์เอ
นะ ลุงพลก็
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อ่ะ
อ๋อ
ลุงพลหัวร้อนนะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อาจารย์เอ
ก็ แล้วคราวนี้ ไอ้เรื่องทางคดีมันจะ ถูกนำมาเกี่ยวข้องด้วยไหมล่ะเรื่องโซเชียลเอาไปใส่ในทางคดีได้ไหม
ใส่ได้ ผมเชื่อว่าคุณตำรวจเขาก็ต้อง
วิเคราะห์พฤติกรรมแกอยู่นะ
วิเคราะห์พฤติกรรมแน่นอน
อืม
นักข่าวไม่ทันถามหาเหวอะไรเลย
อืม โดน
แย่งไมค์แล้วฮะ วันก่อนก็ นักข่าวไป 4-5 คนมั้งจะไปสัมภาษณ์
อืม อืม
นั่งเล่นมือถือไม่สนใจไม่แยแส
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
นี่โดนแจ้งความแล้วนะ
นักข่าวแจ้งเหรอ
นักข่าวแจ้งเรียบร้อยเสียใจ
อืม
ทำไมถึงทำกับผมได้ทั้งที่
รู้จักกันมา
รู้จักกัน บ้านเมืองเรามันก็ตลกดี
ก็ดีซะว่าเป็นความบันเทิงในชีวิตในช่วงระหว่างโควิดมันไม่มีอะไรทำก็
แต่เดี๋ยวหาว่าผมด่าลุงพลและเข้าข้างพวกตัวเอง
อืม
อันนี้ก็เป็นบทเรียนของสื่อมวลชนนะ
ว่า
ว่า เมื่อคนในคนไทยส่วนหนึ่งหมายความว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ชอบกระแสดราม่า
อืม
และข่าว ก็ผันตัวเองที่จะเสนอความจริง
ครับ
กลายเป็นโหนกระแสนี่ไม่ได้ว่ารายการนะ
อืม พูดถึงกริยา verb verb อืม
หมายถึงว่าพูดถึงกิริยาว่า โหนกระแสความเป็นดราม่า
อืม
แล้วก็สร้างตัวตนของตัวเองให้ดัง
อืม
ผลมันก็เป็นอย่างนี้ และความน่าเชื่อถือก็ไม่เกิด ผมถามว่าวันนี้ ผมเองเป็นนักสื่อสารมวลชนเนี่ยผมก็ถามมาแล้วว่าเฮ้ยไอ้ที่มันนำเสนอข่าวเนี่ยมันเสนออะไรกันวะ
อืม
มันไม่ได้เสนอความจริงของคดีน้องชมพู่เลยแต่มันเป็นการเสนอ
อืม
กิริยาพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของลุงพลป้าแตน
อืม
จนกลายเป็นนักร้องร้องคู่กับจินตลา แล้วก็เสพสุข หาเงินออกคอนเสิร์ต
ก็จะโทษใครแล้วก็ต้องโทษหมีแพนด้านั่นแหละ
นั่นน่ะสิ
ที่ทำเทรนด์นี้ <laughs> ปูทางมาตั้งแต่10 ปีก่อน
เฮ้ย หมอปลาก็อีกคน
เอ้าผมไม่เขาล่ะ
ผมไม่ว่าเขาหรอกเดี๋ยวโดน
เออ
หมอปลาก็หัวร้อนพอๆกับลุงพลนะ
หมอปลาคนเมืองเพชรคนเมืองเพชรก็เป็นอย่างนี้แหละ
แต่เขาก็เป็นคนจริง
แต่บางทีแกทำกับข้าวทำอะไรก็น่าอร่อยดีกับข้าวเมืองเพชรอ่ะ
น่าอร่อยนะ นี่แต่หมอปลาเขาดูเสียใจมาก กับเรื่องลุงพล
เรื่องที่ไป เนี่ยแหละนะที่เขาบอกว่าเป็นหมอดูแล้วไม่ดูดวงตัวเองมาก่อนเนี่ยมันไม่ได้ ลืมดูดวงมาเนี่ยไม่ได้ เราจะไปคบหาอะไรกับใครอ่ะนะ เรื่องคนอื่นเราดูแม่นนะเรื่องตัวเองเราลืม ก็ต้องรับไป
ไอ้ไม้ตะเคียนไม้มะค่าเลยอันไหนถูกกฎหมายคือกฎหมายเนี่ยกันเนี่ย
รู้สึกจะผิดทั้งคู่
<laughs>
เป็นความรู้สึกนะ
ปั๊
มันเสี่ยงเหลือเกินเสี่ยงไม้สงวนคุ้มครองไม่สงวน
ก็เดินไปโผล่ ไป คือลุงพลแกก็จะทำบ้านเป็นสำนักอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยวันก่อนมีเหมือนอะไรเข้าเลยนะ
แล้ว เล่นของอ่ะ
เห็นเปล่าอาจารย์เอไม่เห็นแน่เลย
ไม่ได้ตามเลย
คือผมก็ไม่ได้อยากจะตามแบบมันมาหน้าฟีดบนโซเชียลมีเดียผม
อืม อ่า
อยู่ๆก็มีกับเขาไหว้นู่นไหว้เนี่ยนะ
อ่า
แล้วก็อยู่ๆลุงพลก็เดินไปกลางแดด
อืม
ไปนั่งกับพื้นนั่งกับตะบัดแล้วก็มีน้ำตั้งอยู่ขวดหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเหมือนมีอะไรเข้าร่างเข้าทรงอะไรไม่รู้
ให้หวยไหมล่ะ
ถ้าให้ขึ้นมานี่สงสัยจะเปลี่ยนอาชีพ
เออ
แปลกไอ้คดีลุงพลนี่ผม เอาเหอะผมอยากให้ตำรวจเร่ง
ผมว่าเขาคงต้องใช้เวลาเพราะว่ามันปรับปรับไม่ได้หรอกเสี่ยงแล้วมีหลักมีฐานนะ
ทำคดี
เพราะผบ.ตำรวจปัจจุบันท่านก็
สุขุมจังนะ
เมื่อก่อนก็มองมาดูคดีนี้ทีตอนเป็นรอง คิดว่าคงไม่แพ้หรอกแต่ว่าอย่าไปเอาความเร็ว ใช่ไหมเอาเช็ค
ครับ
go slow but sure ดีกว่า นะเอาช้าแต่ชัวร์ดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวแก
ใช่ต้องชัวร์ต้องชัวร์
อะไรอ่ะเอาคนผิดเอาคนไม่ผิดเข้าคุกแล้วมันจะยุ่ง
แต่ผมจะบอกลุงพลไว้นะ นับตั้งแต่วินาทีที่ลุงพลมีเรื่องกับสื่อมวลชน หลังจากนี้นะลุงพลจะถูกจับผิด
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมไม่ได้จับผิดของใหม่นะอาจารย์เอ ขุดตั้งแต่ต้นคดีความผิดปกติ ของลุงพล
ผ่านสายตาของสื่อผู้ไปติดตาม
อีกครั้งหนึ่ง และท่านจะลำบาก